และนี่คือรายการ Neolution TV ครับ เมื่อเทปที่แล้วผมได้เกริ่นไว้แล้วครับว่าพื้นที่ในการจัดงานสัมมนา Neolution Esport Cafe Cyber Partner เนี่ยมีพื้นที่ไหนบ้างและเป็นยังไงบ้างครับ แล้วตอนนี้ครับผมก็ได้ยืนอยู่ในบริเวณของงานแล้วซึ่งบริเวณด้านนอกสุดนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับด้านในก่อนที่จะเป็นตัวงานสัมมนาครับว่ามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในบริเวณนั้นมั่งแล้วก็ช่วงหน้าครับจะมีพิธีกรสาวสวยครับ ชื่อน้องตังเมนะครับผมจะมาช่วยผมด้วยครับในการจัดรายการสำหรับวันนี้ครับแหมดีใจไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับผมว่าภายในงาน Neolution Esport Cafe Cyber Partner พร้อมกับพิธีกรสาวสวยน้องแตงเมครับเป็นยังไงบ้างครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม Neo ESF Sonic ครับผม
ค่ะดิฉันนะคะ Neo ES ตังเมค่ะ
แล้วตอนนี้เราสองคนครับยืนอยู่ที่หน้างาน Neolution Esport Cafe Cyber Partner ครับ ที่ไหนครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ Neo eSport World นั่นเองค่ะ
ครับผมซึ่งอยู่ชั้น 2 J Market นะครับผมหรือเรียกว่าตลาดอมรพันธ์ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมอเกษตรครับผมก็วันนี้ครับจะมีการสัมมนากับ ผู้ประกอบการที่ต้องการเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเอง
ใช่แล้ววันนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็วันนี้ค่ะ เตรียมติดตามชมกันให้ดีเลย
งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปเดินดูภายในงานนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามมาตามมา และนี่คือภาพบรรยากาศภายในงาน Neolution Esport Cafe Cyber Partner นะครับ ซึ่งในจุดแรกเนี่ยพอเข้ามาถึงเราจะเห็นเลยครับว่า มีซูชิครับจากไอชิยากินิคุนะครับที่มาให้บริการกับผู้ประกอบการที่มาร่วมในงานของเรานะครับ ต่างอิ่มหนำสำราญไม่ว่าจะเป็นซูชิหน้าต่างๆ มากมายครับจะเป็นหน้าแซลมอน หรือหน้างาหน้าแคลิฟอร์เนียครับเยอะแยะมากมายครับกับงานนี้ครับ ภายในห้องสัมมนาของเราครับก็มีสมาชิก partner ต่างๆ มากมายเข้ามาให้ความรู้กับผู้ประกอบการร้านอินเทอร์เน็ตของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณไกรวิทย์ล่าสะอาด Program Sales Manager จาก NVIDIA ครับที่เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการ์ดจอรุ่นต่างๆ ที่จะมาสนับสนุนร้านอินเทอร์เน็ตของพวกเราทุกคนนะครับ บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งครับคือคุณเสถียรบุญมานันท์ CEO บริษัท Neolution Technology Corporation จำกัด ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการประกอบการร้านอินเทอร์เน็ต ในระบบของ Neolution Esport นะครับ อีก 3 หน่วยงานที่เป็นกำลังสำคัญได้แก่ ธนาคารกสิกรไทย True Internet Online บริษัท Unitry
จากใจคนเดียวเดียวเพื่อเป็นอะไรใครก็เธอ อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องอาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันเวียนวนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
ครับผมแล้วก็จบลงแล้วครับผมสำหรับ
ค่ะ
งานสัมมนา Neolution Esport Cafe Cyber Partner ในวันนี้ครับผม
ใช่แล้วจบลงไปด้วยดีนะคะวันนี้ต้องบอกว่า partner ของเรามาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่มาให้ความรู้ต่างๆครับ โดยเฉพาะ NVIDIA ครับมีได้อะไรจาก
อืม
NVIDIA บ้างครับผม
NVIDIA ของเราวันนี้เขาได้มาพูดถึงการ์ดจอนะคะในรุ่นต่างๆให้ความรู้ด้วยกับทุกท่านเลยรวมถึงวันนี้ค่ะเขามีการมาพูดถึงการสนับสนุนของร้านอินเทอร์เน็ตต่างๆด้วย
ว่าเขาจะ support หรือสนับสนุนอะไรบ้างให้กับร้าน่เน็ตนะครับผมหรือว่า
ใช
ตัว graphic card ตัวใหม่ที่เขามา present ในวันนี้เพื่อเห็นว่า
อืม
ค่อนข้างแรง
ใช่แล้วก็ดีมากๆเลยเพราะว่าเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนด้วย
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็บูธต่อไปก็จะเป็นส่วนของ
ค่ะ
True นี้
ใช่แล ววัน่นี้ทรูเพิ่งจบกันไปเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะต้องบอกว่าระบบออนไลน์ต่างๆวันนี้
ขาดกันไม่ได้
True ของเราเขามาแรงจริง
ใช่ครับผมแล้วมาบอกถึงอินเทอร์เน็ตไฮบริดอินเทอร์เน็ตที่มีใน
ๆเออ
Neolution ตอนนี้
ใช่
เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยครับผมกับ
อืม
partner Neolution นะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดครับ
ค่ะ มีอะไรอีก
กสิกรไทยครับนี่เอามาเอามาเงินเงิน
อาอันนี้สำคัญมากเลย เอามาเลยมาเลยมาเลยอย่างงี้เออกสิกรไทยวันนี้ค่ะก็ได้มาพูดถึงเรื่องการให้กู้ยืมหรือว่าระบบสินเชื่อต่างๆว่าดอกเบี้ยเป็นยังไง
<laughs> อ่า ครับผม อือฮึ ครับผม
มีขั้นตอนหรือว่าเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง
ซึ่งไม่ยากเลยเท่าที่เรานั่งฟังกันเนาะ
ใช่
มีแค่นิดๆหน่อยๆก็ขอได้แล้วมัน
อืม
ลบภาพจากที่ว่าการขอสินเชื่อเนี่ยโอ้ยากมาก
ใช่ เวลาเดินเดินเข้าไปในธนาคารเนี่ยโอ้โฮแบบตื่นเต้นจังเลยอะแบบจะได้ไหมจะได้ไหมหรือว่าหลักประกันจะคุ้มไหมแต่วันนี้ต้องบอกว่าถ้ามาในงานเนี้ยคุ้มมากๆเพราะว่าเรามีเงื่อนไขพิเศษให้ด้วย
ใช่จะได้ไม่ได้อะไรไง ใช่ครับกสิกรวันนี้นี่แจ๋วจริงครับผม
เออ
แล้วก็สุดท้ายครับไม่ได้เลยครับ ตัวของเราเองนี่เองครับผมทาง
ค่ะ อานี่เลย
Neolution Esport ครับที่
ค่ะ
เหมาขนเรียกว่าขนเลยดีกว่า
อา
สิทธิพิเศษให้กับสมาชิก partner ที่สนใจร่วมเปิดร้านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ในนามของ Neolution Esport
ใช่แล้ว
หรือร่วมเป็น partner กับเรา สิทธิพิเศษมากมายว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันนะครับ
ค่ะ
การให้ของรางวัลไปจับฉลากเล่นๆเรียกว่าเล่นๆแล้วกันนะ
ค่ะ ให้ไป
เล่นๆกันในร้านอะไรอย่างนี้
ของพรีเมียมต่างๆ
ใช่ครับผมแล้วเยอะมากซึ่ง
ค่ะ มีอะไรอีก
จำไม่หมด เยอะจริงๆ
อืมใช่แล้ว
ก็เสียดายสำหรับคนที่ไม่ได้มาในงานนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังสามารถติดตามรายละเอียดการร่วมเป็น partner กับ Neolution ของเราได้ครับผมที่หน้า Facebook ครับผม
เฟซบุ๊ก
Facebook Neolution Esport ครับผมหรืออาจจะขึ้นด้านล่างนี้
อาอย่างงี้เลยนะคะ
แวบแวบแวบ อยากทำมาทั้งวันแล้ว
เออได้ทำแล้วตรงนี้
<laughs> นี่อาจจะงงนะว่าเรามีสาวๆ
ค่ะ
สวยๆ 2 คน
อันนี้มาจากนี่เลย
มาอยู่ข้างๆด้วยนี่จาก NVIDIA นะครับผมก็ได้เข้ามาร่วมในงานนี้เช่นกัน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเทปหน้าเราจะมี อะไรที่ไหนยังไงเกี่ยวกับวงการ e-sport ของเราครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามชมครับ รายการ Neolution TV สำหรับวันนี้พวกเรา 4 คนครับ ขอตัวครับผม บ๊ายบาย
ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ